ขณะนี้เรามาที่ไหนนะครับ คุณชาย
ยอดดอยนะคะ
คุณอึง
ภูชี้ฟ้า
คุณเขตที่ไหนนะ
ภูชี้ฟ้าค่ะเหนื่อยมาก
โอ้โห ตอนนี้ พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นครับ
มันไม่เริ่มขึ้นมันขึ้นแล้วค่ะ
สองคนนั้นใครครับนะมาจากไหนครับ อยู่เผ่าไหนครับ
ดอยนี่แหละค่ะถ่ายรูปฟรีนะคะถ่ายไหมคะ
ถ่ายรูปเท่าไหร่ครับ
ถ่ายรูป20 บาทค่ะ
แล้วคกว่าไง
อากาศเย็นเย็นเย็นมาก
ถ่ายนี่ให้หน่อย
ไม่มีนี่เหรอ
โอเค
วิดีโอ
สวัสดีครับ คุณสาโรด โย่เป็นไงบ้าง
วิวสวยไหมครับวิวสวยไหม
ให้ดูวิวก่อนนะคะ นี่ทะเลหมอกข้างล่าง ไม่ค่อยเห็น
เห็นทะเลหมอกอยู่ข้างล่างไหมครับ ตอนนี้เริ่มจางๆไปแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มสายแล้วนะครับ เพราะว่าตื่นสายกัน
เรามาสายค่ะ
<laughs>
เรามาสายค่ะ มันมืดไปหมดเลย